พูดคุยกันวันนี้ค่ะกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจาก Classic Gold Futures จำกัดอยู่ในสายแล้ว คุณพรรณงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสินีนาถ
จากทิศทางของราคาทองคำที่บวกขึ้น คุณพรรณงามประเมิน upside ในรอบนี้ของ spot ทองคำเอาไว้เท่าไหร่คะ
ค่ะสำหรับแนวต้านแรกนะคะ ยังติดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปด นะคะ ยังไม่สามารถที่จะผ่านได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าผ่านได้เนี่ยมีโอกาสไปต่อที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม นะคะ แต่ถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมานะคะ
อืม
ซึ่งถ้าหากว่ายังไม่ผ่านแนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยแปด เนี่ยเราจะเราก็จะให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ
ค่ะ
โดยแนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนแนวต้านแรกก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปด แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ก็สังเกตบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยแปด นะคะ ถ้าผ่านได้ให้ follow buy เพราะว่ามีโอกาสที่จะไปต่อถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม นะคะแต่ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมา
อืม
สำหรับประเด็นที่มีผลต่อราคาทองคำในช่วงนี้ก็คือค่าเงินดอลลาร์นะคะ
ค่ะ อ่า
เมื่อวานนี้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ แต่ในช่วงนี้ก็มีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากเงินยูโรอ่อนค่าลงนะคะ
ค่ะ
สาเหตุก็เป็นเรื่องของกรีซนะคะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทาง เอส แอนด์ พี ก็มีการปรับลดอันดับ
อืม
เครดิตของกรีซลงมาจาก B ลบมาเป็น Triple C มาเป็น Triple C บวกนะคะ โดยมีมุมมองเชิงลบนะคะ แต่ประเด็นกรีซนี่ก็ยังจะมีความเอ่อมีส่งผลทำส่งผลให้ค่าเงินยูโรเนี่ยผันผวน แล้วก็ส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์ในในทางอ้อมต่อไปนะคะ ส่วนประเด็นทางด้านเศรษฐกิจสหรัฐคืนนี้นะคะ ก็จะมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ที่จะประกาศนะคะในช่วงทุ่มครึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าหากว่าออกมาดีนะคะ ดอลลาร์แข็งค่านี่ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำแต่ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ดีก็จะเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำนะคะ ว่าดอลลาร์จะอ่อนค่า แล้วก็จะมีเกี่ยวกับตัวเลขยอดขออนุญาตก่อสร้าง ยอดบ้านที่เริ่มสร้างนะคะ ในช่วงทุ่มทุ่มครึ่ง ส่วนสามทุ่มก็จะมีดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตฟิลาเดลเฟียเดือนเมษายนนะคะ ก็คือในเขตนิวยอร์กเมื่อวานเมื่อวานก็ออกมาไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะคะที่ออกมาติดลบมากกว่าคาด
ค่ะ อือฮึ
ก็ต้องติดตามดูในเขตฟิลาเดลเฟียต่อไปนะคะ ว่าจะติดลบหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะและอย่างตัว jobless claim เองนี่ทาง Classic Gold ประเมินว่ารอบนี้จะออกมามีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับตัวเลข jobless claim นะคะ ก็ที่นักวิเคราะห์ประเมินกันนะคะ ก็อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งจุดศูนย์แปด นะคะหนึ่งจุดศูนย์แปด
อืม
ล้าน อ่า อ่า ล้านรายนะคะก็จะลดลงจากในช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ล้านรายนะคะ
อืม
ถ้าหากว่าลดลงมากกว่า สองพัน ราย อันนี้ก็จะเป็นข่าวดี
อืม
สำหรับ อ่าสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐหรือว่าค่าเงินดอลลาร์ แต่ว่าจะเป็นลบกับราคาทองคำ
ค่ะ
แต่ถ้า ลดลงมากกว่า สองพัน รายนะคะ ก็จะเป็นบวกกับทองนะคะ แต่ว่าเป็น แต่ว่าเป็น
อืม นั่นคือแนวโน้มนะคะ
แต่ว่าลบ ค่ะ แต่ว่าลบกับตัวตัวค่าเงินดอลลาร์นะคะ
อืม นั่นคือต่อทิศทางของ spot ทองคำแล้วสำหรับกลยุทธ์สำหรับ Gold Futures นะคะ เมื่อเรา convert มาเป็นราคาในบ้านเราเนี่ย แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง แล้วกลยุทธ์สำหรับตัวของแต่ละซีรีส์เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับตัว Gold Future นะคะก็คือให้ดูแนวต้านที่
ค่ะ
หนึ่งแปดหกสามศูนย์ นะคะซึ่งเป็นแนวต้านแรก
อืม
ถ้าหากว่าราคาของ Gold Future ผ่านบริเวณแนวนี้ได้นะคะ ก็จะให้ follow buy นะคะ แต่ถ้าไม่สามารถผ่านได้ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ ที่ได้บอกไปแล้วนะคะ
อืม อ่า ได้ค่ะ คุณพรรณงามวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทั้งตัวของ spot ทองคำแล้วก็ Gold Futures ด้วยนะคะ อย่างล่าสุด ซีรีส์ J เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำก็ดูเหมือนว่าจะต่อสู้กันอยู่แรงแรงซื้อกับแรงขายนะคะ แล้วก็ค่ำคืนนี้อาจจะมีตัวเลขสำคัญที่จะส่งผลต่อทิศทางของ spot ทองคำก็คือ jobless claim หรือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ถ้าดูจากผลสำรวจก็น่าจะลดลง ซึ่งแน่นอนว่าลดลงเป็นบวกต่อเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะทำให้ค่าเงินแข็งค่าขึ้น แต่เป็นลบต่อทิศทางของราคาทองคำนะคะ ซึ่งก็ประเมินแนวรับเอาไว้ คลาสสิโกให้ไว้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รับถัดมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้านให้จับตาไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปด ถ้าผ่านไปได้เนี่ยจะขึ้นไปหา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ นี่คือภาพรวมการลงทุนใน Gold Futures นะคะ จาก Classic Gold Futures